ถึงที่พักลูกสาวแล้วค่ะ บ้านน่าอยู่มากเลย มีต้นกล้วยด้วยนะ อยู่ที่โทรูฟาร์ม มีกล้วยด้วยดูสิ เยอะมาก ที่นี่อากาศมันจะอบอุ่นนะคะ มันก็เลยแบบ ต้นกล้วยขึ้นอะ อบอุ่นมากเลยนะ ที่บ้านอะปลูกไม่ได้ค่ะ มันหนาวเนาะ อากาศมันเย็น เขาทำสวนน่านั่งเชียว <laughs> เนี่ยเขาทำเป็นหอพักนักศึกษานะคะ เป็นบ้านเช่าของพวกเด็กนักศึกษาเนาะเข้ามาเรียน
You all right with that?
Yeah.
It's what I said it was.
Yeah, that's good.
Yeah.
ก็น่าอยู่เนาะ อากาศวันนี้ก็ดีดีค่ะ แดดร้อนเลยเนี่ย ร้อนเลยอะเดี๋ยวเขาจัดสวน